ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กับช่องเกมดีๆเนาะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นแมป Tower of Hell กันเนาะแบบนี้นะคะไม่มีเวลาจำกัดนะคะ แต่ดูสิโอ้โห ดูสีดิคะมีกี่สีก็ไม่รู้นะคะเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะง่ายไหมนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ก็ที่เห็นเปลี่ยนตัวละครแบบนี้นะคะ เพราะว่าเบื่อตัวละครเดิมแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะ ก็ด่าน Tower of Hell ด่านนี้นะคะ ก็เพลงเหมือนกับ Tower of Hell จริง ๆ เลย อันนี้ก็เหมือน Tower of Hell เหมือนกันนะคะ ไอ้ข้างล่างเนี่ยค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ก็เหมือน Tower of Hell มากเลยเนาะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โอ้ยมีคนตัวแตกลงมาเลย เอ้ยมันน่าจะง่ายนะคะ เพราะว่า โหมีคนตกลงมารัวๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างเนาะ เพราะว่าไม่ได้เป็น FC เราแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืม ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็น กดไลค์ กด Subscribe และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาถึงด่านที่สองแล้วนะคะ ด่านที่สองง่ายเนาะ เอ้ยคิดว่ามันน่าจะง่ายนะคะ เพราะว่าแบบหมูหมูเลยทุกคนแบบ easy เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ กล้องเราจะบั๊กหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ากล้องเราชอบบั๊กนะคะ แบบนี้ก็ชื่อ Tower of Hell เนาะ Tower of Hell เป็นแบบ อีกแบบหนึ่งอะค่ะ มาแล้วนะคะ ด่านนี้นะคะ ก็ คีนะคะ นี่ก็คีนะ โอเคค่ะ นะคะ เทคนิคก็คือกดชิปล็อกนะคะ ฝีมือนะคะ โหด่านนี้ไม่มีแบบการซื้อไอเทมอะไรด้วยนะคะต้องใช้ฝีมืออย่างเดียวเลยอ่ะ ต้องใช้ฝีมืออย่างเดียวเลยง่ะ มาแล้วนะคะด่านสีม่วงเนาะ ไอ้ด่านนี้ก็หมูหมูนะคะง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันจะไม่หมูหมูมันจะไม่ง่ายตรงที่แบบไม่มีจุด save นะคะแล้วก็ สียาวมากเลยนะคะ ดูดิทุกคนคนนั้นเขาไปถึงสีชมพูแล้วอะ แต่เหลืออีกไม่กี่สีเราก็จะถึงทันเขาแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครนิดนึงเนาะ เพราะว่า คือเบื่อตัวละครเดิมแล้วอะทุกคนเบื่อละ กลัวตก <laughs> กลัวตกมากเลย กลัวตกมากเลย เอาไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วนะคะก็ คิดถึงกันไหมเอ่ยเนาะ <laughs> เรากรีดนะคะทุกคนนะ โอเคนะคะโอ้โห ขอลาไปก่อนนะคะ